ที่มีนางยักษ์รออยู่นี่ไงมันมาแล้วเฮ้ย
เมื่อไหร่มันจะมาสักทีนะ ข้าเดี๋ยวรอมานานแล้วสำพวกมนุษย์หน้าโง่ เจ้า
มาแล้วครับประโดนยักษ์จับควักลูกตามาเออตาบอดมองไม่เห็นแล้ว โอ้โห
เสด็จแม่เพคะ มาแล้วเพคะ ขอให้โชคดี ไป <laughs> อย่าหวังว่าจะรอดเลย
มาดูรอบแรกของนักดนตรีโฟกกันครับนี่ครับมาถึงก็เจอทางตันซะแล้วโอ้โห ด่านของเรานะครับแบบเขาวงกตมันถูกปิดไปครับผังมันไม่เหมือนเดิมแล้วครับโอ้โหตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันงงนะครับแม่แล้วจะออกมาเจอเพื่อนครับตกใจนึกว่ายักษ์เฮ้ยเฮ้ยกันทีมเฮ้ยเพื่อนกันมันโทยักษ์งงครับเอ๊ะใครจะพูดทีทีแถวนี้ไหนมันอยู่ตรงไหนเอาเลยครับ <laughs> แม่ตกใจเพื่อนครับนึกว่ายักษ์และตรงนี้ครับดูดีๆครับ ยักษ์รออยู่ในห้องครับนี่นี่ก็เดินเข้าไปครับเดินเข้าไปไม่เห็นยักษ์นะครับเนี่ยเดินเข้าไปครับเห็นอะไรลางๆแถวนี้อ้าวเพราะเหมือนไม่มีไข่เหมือนเป็นทางครับเข้าไปโดนตะครุบเข้าไว้โอ้โหหนีไปไหนก็ไม่ได้ครับโดนขย้ำไปตรงนี้เลยนะครับเออเออตกรอบไป นี่ครับส่วนคนที่เหลือนั้นยังเดินอยู่ครับยังเดินหาทางออกอยู่ครับโอ้โหทางออกยังตั้งอีกไกลนะเนี่ยแต่ยักษ์รออยู่แล้วครับทางด้านนี้จะเห็นไหมครับเนี่ยเดินเข้าไปครับเดินเข้าไป เดินเข้าไปครับ โอ้โหเดินออกห่างครับแม่ยักษ์นี่เสียดายครับแม่เดินผ่านไปได้ยังไงเนี่ยน่าเจ็บใจจริงๆแล้วก็เดินไปเรื่อยเลยครับโอ้โหห่างยักษ์ออกไปทุกทีแม่ขณะที่ยักษ์กำลังรออยู่นั้นหงุดหงิดมาแล้วครับเหยื่อโอ้โหโผล่มาทางด้านนี้นะครับอย่าบอกนะว่าเข้าห้องยักษ์นั่นไงเดินก็ไปหาเจอแต่ด้านโอ้โหตายตายตายโดนขยับตกรอบไปครับส่วนมาคนนี้ก็เจอทางตันนะเนี่ยโอ้ยเวลาก็จะหมดแล้วครับเวลาหมดลงแล้วด้วยอ่ะโอ้โหดูครับเรียงแถวกันสี่คนแบบเฉียงนะครับตกรอบหมู่โอ้ย
เป็นไงบ้างพี่ เป็นไงบ้างน้อง เสร็จยักษ์ เสียยักษ์ โอ้ แล้วพี่สองคนเป็นไงบ้างอะ หลงยักษ์ว่ะ ไปไม่ถูก
ตกรอบ
เดี๋ยวนี้
ดังยักษ์มารอควักลูกตาผู้เข้าแข่งขันครับนี่ครับโอ้โหโดนควักกันไปเฮ้ยทีละคนสองคนครับ แล้วก็พาเข้าด่านนางสิบสองไป เริ่มแล้วครับ มาดูกันว่ารอบนี้จะผ่านไปได้กี่คนกันเชียวและทิศทางของเขาวงกตก็ถูกสับเปลี่ยนไปด้วยนะครับเนี่ยโอ้โห เอาละครับ แม่ เดินเข้ามาเดินเข้ามาที่เขตนางยักษ์อีกแล้วครับแม่นางยักษ์รอแล้วครับรอแล้วครับแม่โอ้โหเห็นเห็นแวบๆครับเห็นแวบๆเห็นแวบๆไม่ไปครับไม่ไปครับนางยักษ์รอเกอร์ครับ ด้านนี้ครับอ๋ออ๋ออ๋อสะดุ้งสะดุ้งครับ เหมือนได้ยินอะไรแถวนี้เอ๊ะเหมือนมีกลิ่นอะไร นี่ครับอย่านะครับอย่าเฉียดเข้าไปใกล้นะครับมันตะปบได้นะครับยักษ์มันตะปบได้โอ้โหนี่เดินออกไปไกลครับยักษ์ไม่ตะปบนะครับ อันนี้ครับโอ้โหกระจัดกระจายกันเลยทีเดียวครับผู้แข่งขันของเราอ้ามีสองคนครับขึ้นไปทางด้านทิศเหนือใกล้ประตูทางออกแล้วครับใกล้ประตูทางออกเข้าไปทุกทีครับ โอ้โหได้ยินเสียงครับยินเสียงบะบี้ทางออกแถวนี้เสียงลมดังโอ้โหนี่ครับ โอ้โห แล้วก็มาถึงทางออกได้ด้วย โอ้โหดีใจด้วยครับแล้วตามมาติดๆอีกหนึ่งคน ส่วนที่เหลือครับยังอยู่ข้างในเขาวงกตอยู่เลยอะทางออกอยู่ไหนล่ะเนี่ยหาไม่เจอสักทีแม่อยากก็รอครับจะจับเอ้านี่ครับมาเดินผ่านตรงนี้แหมเสร็จมาเลยครับนี่ครับยักษ์จับเมื่อกี้ตกรอบไปเลยเอ้ยโดนขย้ำอ้ายตาย ส่วนคนนี้ครับจะเดินเข้าไปเห็นยักษ์รออยู่ไม่ไปครับไม่ไปครับเวลาหมดพอดีตกรอบเช่นเดียวกันครับ ผ่านไปได้สองคนเข้ารอบ
เจ้า
มาแล้ว
มานี่เลยข้าจะจับเจ้าควักลูกตาให้แม่เขากิน มา
โอ้โหโดนจับควักลูกตาไปมาดูรอบนี้จะเป็นยังไงครับสำหรับทีมนักดนตรีโฟกแยกกันไปคนละสองทางนะครับ
ลาปากแล้ว
เอาละครับคู่นี้ขอไปทางด้านซ้ายส่วนอีกคู่หนึ่งขอไปทางด้านขวาแต่ก็ต้องเจอกับทางตันครับตายแล้วทางตันเพียบเลยเอ้ามาดูคนนี้ครับเดินเข้าไปเฉียดเดินเข้าไปเฉียดแถวนี้ระวังมันตะปบเข้าไปนะระวังครับนี่ครับจังหวะดีๆมันตะปบแวบเข้าไปเลยนะครับ นี่ครับนี่ครับอีกคนตามมาติดๆครับอ๋อมันเลือกคนหลังครับปล่อยคนเมื่อกี้ไปครับเห็นว่าคนหลังนั้นไกลกว่าแล้วถูกตะปบเข้าไปแล้วครับโอ้โห โดนยักษ์ขยำโอ้โห ตกรอบไปครับ มาดูที่เหลือกันจะมีใครรอดไปได้ไหมแม่ยักษ์รออยู่ครับนี่ครับโอ้เอาพี่ครับเดินชนกำแพงกระเทือนเลยครับโอ้ยโอ้โหผนังถ้ำกระเทือนเลยนะครับเนี่ยอ่าครับใช้ใช้เท้าไปก่อนครับนี่ครับเอ้าพี่ครับพี่จะชนอีกกี่กำแพงครับเนี่ยโอ้พี่ใช้มือค้ำก่อนนี่ครับเออเอฟทำไมมันเป็นทางตันช่วยด้วยครับผมติดอยู่ในถ้ำพี่ครับมันมีทางออกครับนั่นไปแล้วครับหนึ่งคนจะถึงทางออกแล้วครับแล้วก็ออกมาได้ครับนี่ครับโอ้โหพี่ครับถึงแล้วครับด้านนี้ครับด้านนี้ครับ โอ้
โอ้โห สุดยอดมากเลยครับ ไม่อยากจะเชื่อเลยครับว่ารอดยักษ์ขึ้นมาได้ครับ
เข้ารอบไปได้ครับนี่ครับมาดูพี่คนนี้พี่ครับพี่เดินชนผนังถ้ำอีกนานเลยครับเนี่ยพี่ครับเอ้ามาถึงทางออกด้วยอ่ะ โอ้
ธรรมดา
แม่
จัดเต็มเดี๋ยวรอดูสองแสน
โอ้โหพี่ครับเมื่อกี้พี่ชนผนังถ้ำไปไม่รู้กี่ทีนะครับพี่เข้ารอบไปครับอ้าวส่วนอีกคนครับใกล้จะถึงทางออกแล้วครับใกล้จะถึงแล้วครับอย่าบอกว่าเวลาหมดนะครับอย่านะครับใกล้ถึงทางออกเข้ามาทุกทีแล้วโอ้โหมามาเร็วพี่ระฆังจะดังอยู่แล้ว โอ้โหโอ้โหดูครับยังไม่มันจะอ้าวระฆังดังครับตรงหน้าปากทางออกเนี่ยนะ
พวกเรานักดนตรีโฟล์คกำลังจะไปเอาเงินแสนใช่ไหมพวกเรา
ทีมนักดนตรีโฟล์คที่ผจญด่านนาง สิบสอง ยี่สิบแปด คนผ่านมาได้เหลือ สิบสี่ คน